เดี๋ยวเอาดินทรายมาใส่ เหมือนว่าจะมีน้ำมันรั่วแล้วด้วยพอชนหม้อน้ำแตกก็จะโดนเครื่อง วันนี้เป็นวันหยุดนะพี่น้องวันหยุดก็วันหยุดชดเชยวันจักรีนะครับ ตรง กรุงเทพเราวันนี้มีหลายจุดหลายที่นะครับทำให้ถนนรื่นนะครับ ไม่ใช่รื่นธรรมดานะรื่นมากๆเลยพี่น้องครับเพราะว่า ยางมะตอยนี่เวลาฝนตกมานี่จะฉ่ำ มีฟองขึ้นฟอดฟอดมันเหมือนมันอบไอความร้อนไว้นานนะพี่น้องนะ มันก็จะทำให้การทรงตัวของรถ เบรกนะครับ ไม่ค่อยดีครับแม้แม้กระทั่งรถ คุณ หน้ายางดีอย่างไรเบรกดีอย่างไรนะครับก็รื่นนะครับพี่น้องครับ ทางโค้งนะครับหรือว่าทางตรงก็เหมือนกันครับพี่น้องครับ เอาอยู่ไหนอ่ะ <laughs> อ๋อ รถติดอยู่ประมาณเจ็ดร้อยเมตรนะพี่น้องครับเพราะว่าเป็นวันหยุดยัง ยังไม่ ติดเท่าไหร่ ทำให้รถติด อ๋อ รีบมาเคลื่อนย้ายนะครับพี่น้องครับ ถ้าชักช้านี่จะติดยาวมากเลยรถคันเดียวเลย อืม เอาฝนย้อยพี่น้องครับโดนหน้ากล้องก็เข้าร่มกัน ใช่ ใช้คนเข็นคงไม่ไหวอ่ะ ครับ อืม เออ ดูเหมือนน้ำมันจะรั่วครับเอาทรายมาใส่ ยี่ห้ออะไรเนี่ย โตโยต้านะพี่น้องครับ รุ่นนี้เนี่ย ถ้าเป็นตำนานก็คือขุนพลนะพี่น้องครับ อย่างของบ่าวมัสนี่ก็ อ่ะไม่ว่ากันไม่ว่ารุ่นไหนนะครับถ้าขับเร็ว <laughs> รอสักครู่พี่น้องเอารถมาลากครับ
เอาหัวเขาหมุนเข้ามาอย่างนี้แล้วไง
อ๋อ
ก็จะเห็นด้านขวาเป็นรอยแดงๆอ่ะ
ครับครับ
เนี่ยเข้าราวผมเนี่ย
อ๋อนี่ โอ้รอยยาวพี่น้อง ขอบคุณครับพี่ เจ้าของรถครับพี่น้องครับ พอ กระบะมาก็มา เอาด้านนี้แหละเป็นเบรก มันฝนตกนะครับจากเดียวก็ จะรื่น เอาไม่อยู่แล้วครับเพราะว่า ถนนยางมะตอยนะครับ ต้อง ครับด้วยความระมัดระวังนะพี่น้อง ฝนยังย้อยอยู่ครับพี่น้อง เปาะแปะเปาะแปะ บรรยากาศวันหยุดพอดีพอดีครับวันจักรี เอา วันนี้ครับ มาดูวิธีการทำงานนะครับ รถเกิดอุบัติเหตุในกทมเรา จะทำกันอย่างไรประกันมาครับ อ่ะมอเตอร์ไซค์ไปก่อน ครับ มาแล้ว อืม เอา ขอเวลานะครับลากรถสัก สิบกว่านาทีครับพี่น้องให้อ่ะ stop เวีย หยุดไว้ก่อน ครับ อ๋อ มี เจ้าหน้าที่เขตนะครับทางพหลนะ เอาทรายมากบน้ำมันเครื่อง ที่ตกหล่นนะครับ คาดว่าทรายไม่พอนะพี่น้องเอาทรายมาอีกเดี๋ยวมอไซค์แป้นแป้นแป้นมาแล้วก็ปุ๊บอีก ก็ยังยังเคลียร์ไม่จบพี่น้องครับอ่ะ รอสักครู่ โอ้ เคสแรกครับพี่น้องฝนตกใหม่นะครับ อืม อ่าช่องซ้ายช่องซ้ายครับไปได้ครับพี่น้อง เออ อืม เอา สลิงดึงเช่นเคยนะครับพี่น้อง ถ้าเป็นสไลด์มาก็ใช้สลิงดึง เออระวังมือนะครับ เหล็กกับเนื้อมนุษย์นี่เข้ากันดีแท้ นี่ครับ
กระเด็นกระจายหมด
ใช่ครับ เอาไปเลยครับพี่ โอ้ พอดีเจ้าหน้าที่เขตนะครับทำงานรอบเช้า เลยมาช่วยเอาทรายกลบไว้วัน เลนซ้ายยัง ไหลได้พี่น้องครับ เรื่อยๆ เอา <laughs> อืม เอา อืม ลายตาตาลายไหมพี่น้อง ถ่าย รถวิ่งตัดหน้ากล้องนะ อ่ะไกลๆพี่น้อง บ่าวมัสพาเพลินครับ ลงพื้นที่อีกแล้วนะครับ ชมเพื่อความบันเทิงและผ่อนคลายเท่านั้น มาชมวิธีการทำงานนะครับในเมืองกรุง รถเยอะครับ อุบัติเหตุครั้งหนึ่งต้องช่วยกันครับ จับคนละไม้ละมือนะพี่น้อง เพื่อความรวดเร็ว อ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ เอา โอ้ ไปแล้วพี่น้องครับเอา นี่ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม เจอกันคราวหน้าครับ เนี่ย เอา ทรายมาใส่ เดี๋ยวมอไซค์มา รื่นอีกครับพี่น้องครับ น้ำมันเครื่อง เรียบร้อยนะครับพี่น้องครับ มีคนเจ็บไหมครับ โอ้มีผู้บาดเจ็บอยู่มอไซค์หรือว่าเจ้าของรถกระบะอ๋อบาดเจ็บไม่เป็นไรมากใช่ไหมพี่ อ๋อขอบคุณครับ อ๋อ เป็น ถนนพหลโยธินนะครับช่วงระหว่างปากซอย ทางลัด ตรงซอยสี่ห้าครับ นี่ครับพี่น้องฝน ตั้งเขามาอีกแล้ว